วันนี้นะคะอามี่ก็มามูเตลูดูชุดด้วย อันนี้อามี่ตัวปลอมนะคะ
เออ
<laughs> เพราะว่าวันนี้มารดน้ำมนต์กับพระอาจารย์แจ้
อืม
ชุดรดน้ำมนต์ก็ต้องเป็นชุดแบบชุดดำชุดเข้ม
อืม
เวลาเปียกเราจะได้แบบดูไม่โป๊นะคะ
อันนี้ทำไมอยู่ดีถึงได้คิดจะมาอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์แจ้เอ่ย
คือเรื่องของเรื่องหนูเห็นแม่โบกัสมา ก็เลยอยากมา <laughs> ก็เลยบอกแม่ถ้าไปวันหลังชวนด้วยนะ
อืม เอ อ
เพราะว่าตอนนี้พระอาจารย์กำลังดังไงคะ เรื่องแบบว่ารดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบคนก็เยอะมากแม่ที่วัดคือวันละเป็นพันคิว
อืม
พระอาจารย์รดน้ำมนต์จนแบบเป็นลมไปเลย
อืม อืมคือการที่เรามาอาบน้ำมนต์เนี่ยคือเอาจริงๆเราก็คือเราเชื่อแม่โบกัสอย่างเดียวเลยเราถึงตามมาอาบหรือยังไง
ค่ะ <laughs> ก็ศึกษาประวัติท่านนะคะ ศึกษาประวัติพระอาจารย์แจ้ท่านก็แบบเป็นพระที่อายุยังน้อยอยู่แต่ยังได้เป็นเจ้าอาวาสอะไรเงี้ย
อืม
ก็ศึกษามาก็รู้สึกแบบอยากมาหาท่านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อยากมารดน้ำมนต์แล้วก็ศรัทธาก็เลยมาด้วย
อืม อืม อ่ะพูดถึงผลงานตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เหรอคะก็ถ่ายพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบถ่าย MV ถ่ายโฆษณาทั่วไปเลยค่ะ ติดต่องานได้ใน Facebook ประภัสราคงพนัสแล้วก็ เร็วๆนี้นะคะ จะมีแบบว่า แมตช์อะไรนะแม่ต่อยมวยกับพี่แนทเกศริน โอ้โห แบบช็อกวงการมวยมากนะคะ เราจะไปสร้างสีสันในวงการมวยค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไม
เกิดอะไรขึ้น
แม่
อยู่ๆ
เออทำไมอยู่ดีถึงได้แบบว่าเออ
ใครมาท้าใครหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็คือเจ้าของค่ายมวยเขาแบบจิ้มอาร์มี่มาว่าต้องไปคู่กับพี่แนทเกศรินนะ อะไรประมาณนี้
อืม
แล้วหนูไม่เป็นมวยเลยนะ หนูต้องไปซ้อมแล้วเนี่ยตั้งกงตั้งการ์ดอะไรเงี้ยไม่งั้นโดนพี่แนทน็อกแน่นอนแม่
แล้วแอบกลัวไหมครับปกตินะเขาเป็นสาย healthy เขาออกกำลังกาย่เขาแข็ง
ใช
อืม
แรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอ้พี่แนทฟิตมากค่ะแอบกลัวค่ะ บอกเลยเพราะว่าแบบแม่หน้าดังเดิงหักทำให้ <laughs> เราแบบคือเขาอยากให้เราไปสร้างสีสัน แต่ว่าเราก็ต้องแบบมีลีลาตั้งกงตั้งการ์ดเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยหนูต้องไปซ้อมไปทำการบ้าน
อืม อืมในส่วนของเรื่องการ safety ล่ะเขาบอกว่าเราจะต้องใส่นวมใส่อะไรที่ครอบเพื่อป้องกันไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีค่ะ แต่ว่าหลักๆเลยก็ไม่ได้ต่อยจริงจังค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูก็บอกอยู่ว่าแม่อย่าต่อยจริงจังนะ เดี๋ยวหน้าหนูแหก
<laughs> อันนี้เราได้มีการทักไปหาพี่แนทเกศรินส่วนตัวไหมแบบว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้แบบว่าคือยังไงถึงเวลาจริงๆออมมือให้หนูหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แซว story นางอยู่ค่ะ ทักแบบ tag นางแล้วก็ story แม่เบาๆให้หนูหน่อยนะ
เออความพร้อมของเราตอนนี้ยังไงพอสู้พี่แนทได้ไหม
โอ้โห แม่บอกเลยว่าเกียม
เตรียมคือ
คือ ต้องไปฝึกก่อน ต้องไปซ้อมท่าก่อน คือไม่ได้หวังชนะหรอกค่ะ เพราะยังไงก็สู้แม่แนทไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่านางเป็นสาย
อืม
healthy แบบนางต่อยมวยเก่งมาก
อืม
ของอาร์มี่แบบอาร์มี่จะแบบไม่เคยต่อยมวยเลย อาร์มี่ก็จะเอาแบบท่า basic basic ก็พอ
อืมแต่การต่อยมวยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
วันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ ที่สนามมวยแถวสุขุมวิทอะค่ะ
คือสามารถให้แฟนๆไปเข้าชมไปให้กำลังใจเราได้ไหม
น่าจะมีบัตรขายนะคะ ตอนเมื่อกี้แชร์ไป
อืม
Facebook ก็คือคนสนใจคนฮือฮามากเลยแบบ
อืม แล้วแบบนี้จะต้องแบบว่าชุดมวยจะต้องเซ็กซี่ไหมเพราะว่าแฟนๆนี่ก็แอบคาดหวังนิดนึงนะ
แบบ แอบรอทุกคนบอกว่ารอดูชุดแม่
เออ เออ
ชุดก็คือที่ส่งมานะคะ เห็นเป็นแบบ sport bra อุ้ยอุบไปดีกว่าต้องไปดูวันงานค่ะ
เออ